ใช้ของเขาเนี่ยมาหลายเดือนแล้ว หมดไปแล้ว 4-5 ขวด ตอนนี้เป็นยังไงดูหน้า นี่ผู้หญิงวัย 57 หน้ายังตึงยังเนียนแบบนี้ดูสิคะ ไปไหนก็ใครก็เรียกพี่นะคะ ก็เลยอยากมาชวนเพื่อนๆรุ่นเดียวกันน่ะพวกวัย 50 บวกเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยใช้NISITSERUMนะคะ แล้วก็ไม่กล้าใช้อยากแนะนำเลยว่าของเขาดีจริง ๆ
ดูผิวหน้าแม่วัย 68 ปีแล้ว แต่หน้านี่ยังเนียนยังดูโอเคอยู่เลย NISITSERUM ตอนนี้เข้า Watsons แล้วไปซื้อมาใช้กันนะคะ
ให้เทียบเลยนะคะ มือกับหน้าเนี่ย มือยังเหี่ยวกว่าหน้าอีก แม่แค่ทาเช้าก่อนนอนทุกวันนะคะ ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ใครที่มีอายุ 40 อัพเนี่ยต้องใช้เลยนะคะ เชื่อแม่เถอะ
ที่เคยสัมผัสมาเนี่ยมันเหนียวเหนอะหนะพาไม่อยากใช้อะไม่อยากจะใช้เลยอะ <laughs> แต่อันเนี้ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเนี่ยมันแห้งสัมผัส ได้ดีเลยเนี่ย และหลังจากใช้มา ครั้งที่แล้วที่มาบอกเพื่อนๆดูหน้านี้ครั้งใหม่หล่อ กว่าเก่า
อายุมากขึ้นทุกวันเราก็ต้องดูแลผิวของเรานะคะอย่าปล่อยให้ความแก่มาทำลายชีวิตของเรานะคะ NISITSERUM ตัวนี้นะคะ ช่วยได้ค่ะ ทิปใช้ต่อเนื่องกันมาหลายขวดแล้วนะคะ
หลังใช้NISITSERUMแม่ติ๊กรู้สึกว่าหน้าแข็งแรงขึ้น ชุ่มชื้นไม่แห้งกรังฝ้ากระดูจางลง หน้ากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าคนที่ดูคลิปแรกก็จะทราบนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยหน้าเนี้ยจะมีปัญหามากเนี่ยใช้ทุกวันเลยต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของฝ้ากระจะลดลงไปเยอะ ไม่เหนียวเนอะหนะเลยอะค่ะเนี่ยใช้อย่างเงี้ยทุกวันง่ายๆ
ผมแนะนำเลยมันดีได้เห็นผลจริงๆ หน้าของผมเต่งตึงขึ้นอย่างมาก อย่างเห็นได้ชัด
ก็ใช้มาอยู่หลายเดือนอยู่นะ หมดไปหลายขวดแล้วล่ะ เนี่ยเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยบางเบาทาแล้วเนี่ยซึมเข้าผิวหน้าเร็วมากเลยอะ่ะ ตั้งแต่ใช้มานะ หน้าเนี่ยดูเต่งตึงยกกระชับ เนี่ยริ้วรอยก็ตื้นขึ้น ผิวหน้าเนี่ยดูสดใสดูกระจ่างใสมีน้ำมีนวลมากขึ้นด้วยแหละ และเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อง่ายด้วยที่ watsons ก็มี เนี่ยแนะนำเพื่อนๆให้ใช้เลย NISITSERUM เซรั่มเกลือหิมาลายัน